สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องฟินจามินสวัสดีค่ะฟีบี้สวัสดีค่ะยังลูกน้องฟีบี้อยู่ข้างหลัง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะกำลังจะออกไปข้างนอกค่ะทุกคนอ๋อแว่นก็ลืมลืมหมดเลยแว่นอยู่ในรถสามีทั้งสองอันเลยนะ ก็กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ พาเด็กๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าคือตอนนี้โรงเรียนแบบปิดเทอมฤดูร้อนแล้วนะคะ จะจะไปซื้อของเข้าบ้านที่ตลาดเอเชียนะคะ ทุกคนก็ แต่ว่าเดี๋ยวพาเด็กๆไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า เพราะว่าเด็กๆหิวแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรวันนี้นะคะ น้องฟีบี้อยากกินแซนด์วิช น้องฟินอยากกินก๋วยเตี๋ยวจามินอยากกินอาหารร้านเวียดนามนะคะ คือ <laughs> ทั้งสามคนนี่ไปแบบคนละทิศคนละทางนะคะ โอเค you guys ready?
Yeah.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันแล้วก็ไปช้อปปิ้งที่ตลาดเอเชียนะคะ อันนี้ของจัสมิ
How about Phoebe?
น อันนี้ของน้องฟิน น้องฟินเป็นเอ่อ
Yeah, <laughs>
เพปเปอโรนีพิซซ่านะคะ น้องฟิน
Small, small. Mommy, how about Phoebe?
Yeah, thank you very much.
You know, I got the extra, extra plate.
Oh yeah, it's it's okay. I I don't need that.
Hi, how are you?
<laughs>
Hi, I like your hairstyle.
Say thank you.
Long time to see.
Thank you very much. Yeah.
Thank you.
อันนี้ของน้องฟีบี้นะคะ เป็นเอ่อแซนด์วิชผักนะไม่มีเนื้อ โอเค baby จามิน อร่อยไหม baby Good. อืม อันนี้เป็นร้านโปรดนะคะ เด็กๆชอบมากนะของน้องฟินอ่ะ น้องฟินอร่อยไหม น้องฟินอร่อยไหมครับ Good. <laughs> เอาอันนี้ออก baby Take this. อืม อร่อยไหมฟีบี้ Good. โอเค น้องฟินกินไปสามชิ้นแล้ว โอ้โห น้องฟินกินไปจะหมดถาดแล้ว That good?
Man, he ate half of that pizza.
<laughs> It's so good ฮะโอ้โห กินแป๊บเดียวใกล้จะหมดถาดแล้ว baby เหลือแค่สองชิ้น น้องฟีบี้ก็จะหมดแล้ว โอเค
We don't have any.
Coconut.
Good boy พูดนะครับ
Good.
โอเค
Mom, how about how about watermelon?
นี่ทุกคนมาตลาดเอเชียนะจ๋าไม่ลืมที่จะซื้ออขนม นี่เป็นขนมไส้สับปะรดนะคะ แบบชอบกินมากตอนอยู่ที่ไทย เอาไปกล่องหนึ่ง Baby baby มันเผ็ดหรือเปล่าลูก It's spicy?
No. Yes.
Is that spicy?
No, it's not.
โอเค จะให้เด็กๆเลือกขนมคนละอย่างนะ ซื้อทองขนมทองม้วนอันเล็กๆไปนะ มันน่ากินมากเลยทุกคนดู อันนี้เป็นไส้มะพร้าวนะคะ น่าจะอร่อยสามีต้องชอบ เอาไปให้ daddy จ้ามิน ให้ daddy อันหนึ่ง baby ขอบคุณครับผมหัวฟู มาก
Right here. Right here.
โอเค ให้แบบนี้ baby ไม่ต้องวางซ้อนกัน
It looks like tower.
ลูกไรเท้า เราจะซื้อเป็นเอ่อแผ่นห่อสลัดโรลนะ อันนี้แล้วกัน กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเอ่อมาเปิดถุงแล้วกันนะคะ ว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะมะม่วง
A boy.
<laughs> มะม่วง banana เราได้ใบตองมานะคะ ทุกคนเพราะว่าจ๋าเอ่อจะทำขนมไส้เนาะซื้อใบตองสดมา เดี๋ยวมามีวางไว้ข้างหลังก่อนใบตองอ๋อทุกคนแล้วก็ได้นี่มา เป็นที่ขูดมะพร้าวนะคะ เป็นกระต่ายขูดมะพร้าวค่ะทุกคน อันนี้ ยี่สิบสอง เหรียญนะ ถ้าเป็นภาษาภาษาใต้นะคะ ทุกคนที่ขูดมะพร้าวเนี่ยเขาเรียกว่าแลกคูดน้องฟินแลกคูด
What could?
<laughs> ไหน
Let cut.
แลกคูด
Let cut.
แลกคูด
What could?
Let cut.
แลกคูด
Buy this one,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  this one.
ไหนอะไรอีกอันนี้จ๋าซื้อขนมขนมดอกจอกมานะคะ ทุกคนจากร้านเวียดนามกินไปแล้วเพราะว่าแบบหิวมากยังไม่ได้กินอะไรเลย อร่อย
This one, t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 his one.
อืม จานมินอันนี้ลูกชิ้นปลา
Luchimbra.
ลูกชิ้นปลา baby
What is it?
เอ่อ the fish ball
Oh.
โอเค น้องฟิน
Are these
อันนี้ข้าวหลาม
um skewers?
No, the ข้าวหลาม the bamboo uh, with the sticky rice inside.
Oh.
ข้าวหลาม น้องฟินข้าวหลาม
Come on.
หลามเนียวภาษาใต้หลามเนียวนะคะ ทุกคนแมลงวันนะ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 หายไปไหนแล้ว <laughs> แมลงแมลงวันเนอะ <laughs> ฟินจามินจามินโอเคโอ้ยจามินแล้วแล้วแมลงวันเข้ามาตอนไหนไม่รู้ทุกคนมีอยู่ตัวหนึ่งอ่าทอดมันไม่ใช่สิ
Masashi.
ไม่ใช่
Masashi?
ไม่ใช่
Masashi.
ไม่ใช่ baby เดี๋ยว ไปไม่ถูกแล้วจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่า เอ่อ ตาย แล้วนึกไม่ออกอะไรวะเนี่ยนึกชื่อไม่ออกทุกคน
How about this one? How about this one?
นี่กุนเชียง อันนี้ของโปรดของจัสมินนะ กุนเชียง baby
กุนเชียง
กุนเชียง
Um.
โอเค อ๋อ baby ทอดมันปลา
Sweet pork. ทอดมันปลา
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 That one, this one, this one, this one.
อันนี้มีอะไรอีก อันนี้อะไรคะจัสมิน
Oyster sauce.
Hoisin sauce นะคะจ๋าจะเอามาใส่ใน เอ่อ จะทำ peanut sauce นะคะ กินกับสลัดโรล baby นี่อะไรคะ หนูเอามาก่อน ใส่น้ำกะทิ น้องฟีนน้ำกะทิไหมครับ น้ำกะทิ
Nano tea.
น้ำกะทิ <laughs> เราได้น้ำกะทิมาสี่กระป๋องนะคะ แล้วก็อะไรอีกน้องฟิน อันนี้เป็นปลากระป๋อง
Yeah, black.
ปลากระป๋องเหรอลูก โอเคจามินปลากระป๋อง
Uh,
ปลากระป๋อง
Put on top.
ปลา ปลากระป๋อง น้องฟีบี้อยู่ในห้องน้ำนะคะทุกคนเอา
My
Black a bong.
ปลากระป๋อง แล้วก็นี่ทุกคนของโปรดของเด็กๆนะคะ
Do it. No, not do it.
มันอาจจะไม่สดนะคะ
Rambutan.
แต่ว่าก็นะก็ไม่รู้ว่าจะหวานหรือเปล่านะ
Rambutan. Rambutan.
ไหนน้องเจมินบอกว่าเงาะ
No.
เงาะ
No.
no เงาะ
No.
เงาะ
No.
This one, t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 his one,
น้องฟิน
this one.
น้องฟินไหนบอกว่าเงาะ
No.
no เงาะ
No.
เงาะ
No, no.
No. No.
เงาะ
Mommy, look.
เราได้อะไรมาอีก โอ้ นี่อะไรคะ
Coconut. Coconut.
นี่อะไรครับน้องฟิน
Say coconut.
Coconut.
มะพร้าว
Not cloud.
มะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าวนี่จะเอามากะว่าจะมาทำขนมไส้นะคะ
มะ
ไส้มะพร้าวนะคะ นี่น้องจามินอันนี้เป็น dry shrimp นะคะ กุ้งแห้ง baby
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง แล้วก็ได้น้ำตาลปี๊บมานะคะ น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้องฟินน้ำตาลปี๊บ
That's the big.
โอเค
This one, this one, this one, this one,
เดี๋ยว baby
Wait.
this one, this one,
แล้วก็นี่ทุกคนเราได้เป็น แผ่นเอ่อ
this one, this one.
Rice paper.
อือแผ่นห่อ
Place.
Thin, thin, wait.
ปอเปี๊ยะสดมานะคะ
Cornell.
แป้งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
Cornell.
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
Down.
<laughs> แต่
Landscape.
เนี่ย ไม่
This one, this one.
เด็กๆเวลาเด็กๆพูดภาษาไทยแล้วแบบน่ารักมากเลยทุกคน อันนี้อะไรครับน้องฟิน น้องจัสมินอะไรเนี่ย มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะ
น้องฟินอันนี้มะเขือเปราะครับ
Is it like eggplant?
Mark.
อือฮึก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
Lime.
น้องฟิน อะไรครับน้องฟิน
Danny.
Lime
Lamb.
มะนาวลูกใส่มะนาว
มะนาว
Mango.
มะนาวนะ ไม่ต้องใส่ลูกไปค่ะ <laughs> เราจ๋าบอกว่ามะนาวลูก <laughs> เขาก็บอกว่ามะนาวลูกด้วย นี่เป็นใบโหระพาจัสมิน
Basil.
อือขนมกรุบกริบนะ ขนมกินเล่นนะคะ อันนี้อะไรจัสมิน
No.
อันนี้เป็นขนมปังไส้สับปะรดนะคะ เพราะว่าเราชอบกินนะคะจ๋าซื้อมากล่องหนึ่ง แล้วก็อันนี้ของ daddy จ๋าซื้อเป็นเอ่อเป็นทองม้วน
Magical Tails.
อือเป็นทองม้วน
Coconut.
อือฮึเป็นทองม้วนนะคะทุกคนไส้มะพร้าวนะ เป็นแบบทองม้วนอันเล็กๆนะ น่าทานอยู่น้องฟินชอบไหมแบบนี้
Tower. What?
<laughs> โอเคก็ เออ ก็ทั้งหมดก็ได้มาแค่นี้นะคะ ก็จ่ายไปร้อยสามสิบสองเหรียญนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าขอตัวเอาของไปเก็บแล้วก็จ๋าขอกินอาหารมื้อกลางวันก่อนนะคะจ๋าซื้อเอ่อจ๋าซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือมานะคะ โอเค baby ช่วยมาเมียของเก็บ
He just made it like a tower.
จ๋าสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือมานะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่เอาเส้นนะ ใส่ผักเยอะๆเลย ใส่ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวน้ำราดนะ นี่ค่ะ ราดไปเลย เอาแบบนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูนะ มีเครื่องในด้วย เนื้อแบบแน่นๆเลยทุกคน อู้กินหมดไหมถ้วยนี้ เยอะมาก เครื่องแน่นมากทุกคนดูก่อน ว้าว น่าทานมากเลย
Is it on mommy's back?
ชาเย็นไทยทีชาเย็นทุกคนจ๋าทำไว้ใส่ตู้เย็นไว้ อากาศมันร้อนที่นี่นะ ชาเย็นแบบ กินแล้วสดชื่นมาก อร่อยนะจ๋าทำไม่หวานมาก เอาช้อนมาใหม่ เมื่อกี้หล่น
Wake up.
จ๋าซื้อเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ทุกคนเป็นเอ่อ nail sticker มาตั้งนานแล้วทุกคนลืม <laughs> จ๋าซื้อมาให้เด็กๆนะจ๋ามินเอาเลือกแบบไหน baby which one you want เดี๋ยวให้เด็กๆเลือก
Um, can I?
สนุกสนุกนะทุกคนมีหลายแบบอย่าซื้อมาจาก Amazon ในแพ็คนี้ก็เก้าเหรียญอ่ะ baby อ่ะน้องฟีบี้เอาไหน which one you want ฟีบี้มีเป็นอะโวคาโดด้วยสตรอเบอรี่อ่ะติดง่ายๆทุกคนแค่เอาสติกเกอร์
This is um on my nail tip
ลอก ตัวสติกเกอร์ออกแล้วก็ติด ที่เล็บนะ
and rub the tip on the side
แล้วก็ใช้เป็นน้ำยาทาเล็บแบบใสแบบนี้ทาทับอีกทีนึงก็เสร็จแล้ว
Can I put it on my nail?
<laughs> อือฮึสติกเกอร์แบบมันใหญ่กว่าเล็บน้องของน้องนะทุกคน <laughs> โอเค baby นี่น้องฟีของน้องฟีบี้เสร็จแล้ว ของน้องฟีบี้นี่แบบผสมกันลวดลายหลายอย่างเลยผสมนะ เดี๋ยวรอให้น้ำยาทาเล็บแห้งนิดนึง น้องฟีนอ่ะ น้องฟิน น้องฟินทำอะไรนั่นน่ะ โอ้ น้องฟิน เดี๋ยว
Can you put it around his hand?
เดี๋ยว นี่ทุกคนของน้องฟินนะโหลอกมาทั้งแผงเลยทุกคนแล้วก็ติด ติดนิ้วแบบนี้เลยน้องฟิน ฟินนั่งนี้ก่อนมามีทาเล็บให้จามินก่อนมา
Mommy, what? Mommy, does this dry fast?
อือฮึ No, not yet, baby. Wait, okay. เดี๋ยววันนี้เราต้องขอตัวอ่าขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย
Bye.
I've been trying my best for a while, trying to please everyone who's around me. I've been putting on my fake smile, even though I'm wasting time. I don't wanna be trapped in a box, trying to be like the rest when I'm not. I just wanna go my own way, gonna let the past burn down, 'cause honestly.